ล่าสุดชมพู่อารยาได้ออกมาอัปเดตภาพความน่ารักของลูกสาวอีกแล้วจ้าในชุดไฮโซโบใหญ่กับชุด costume ที่มีความน่ารักน่าเอ็นดูน่ารักมากหลงรักไม่ไหวแล้ว